Tonight I leave familiar for the great unknown Got a couple broken arrows and my hair is grown Since you saw me last Talking on an old flip phone Today I share the skin of who I used to be Got Sinatra on a 45, I'm buzzing like a bee and you'll come fly with me. I took a greyhound down to Georgia, then a rental up to me. But how I hope for California in the spring. ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ที่จุดกลางเต็นท์นะครับกิ่วลมอุทยานแห่งชาติพระหุมปกนะครับก็บรรยากาศตอนเช้าก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็วันนี้มี <c oughs> มีหมอกนิดหน่อยนะครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยลมแรงนะครับกลางคืนลมแรงก็ทําให้อ่หมอกมันฟุ้งนะครับ บอกมันฟุ้งนะครับกบแล้วหรอคะวัวเเต็นเต็นข้างๆนะครับมีวัวจะเข้าไปนอนด้วยนะครับทั้งคืนเลยเขาอ่าเป็นเต็นที่ทั้งวัวทั้งหมานะครับก็อยากเข้าไปอยู่ในเต็นนะครับแ๋วขาตั้งด้วย เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆของลานกลางเต็นท์กีวลมนะครับบรรยากาศตอนเช้าก็อากาศหนาวนะครับเมื่อเช้าผมตื่นมาอุณหภูมิ16องศานะครับก็ถือว่าหนาวเลยนะครับบรรยากาศก็อย่างนี้เลยนะเป็นหมอกนะครับ สวยมากนะครับแสงยามเช้านะครับตอนที่มันกระทบกับต้นไม้นะครับแล้วก็มีเงาสวยดีนะครับสวยมากเลยนะครับเป็นมุมที่สวยนะครับเราจะเห็นเงาของต้นไม้ด้วยนะครับหนาวนะครับตอน,นเช้าหนาวมากเลย ก็เมื่อคือนน้ำค้างแรงนะฮะน้ำค้างแรงมากนะครับลมก็แรงนะครับหมอกเลยฟุ้งนะนี่นะฮะหมอกทยานแห่งชาตินะครับดอยผ้าห่มปกสวยดีตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราไปทำมาม่ากินดีกว่าไปดูวิวก่อน West. Looking on the city lights, flesh and bright. ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงวัดท่าตอนนะครับซึ่งเป็นวัดที่เป็นทางผ่านนะครับอยู่ติดกับทางที่เราจะเดินทางไปแม่สายนะครับสําสหรับวัดท่าตอนนะครับแต่เดิมเป็นวัดเก่าแก่นะครับสันนิฐานไดจากวัตถุโบราณที่ค้นพบในบริเวณนี้นะครับแล้วก็วัดท่าตอนเนี่ยยังเป็นสถานการศึกษาสําหรับพระภิกษุสามนเณรเยาวชนและ เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดนะครับแล้วก็เป็นสถานสงเคราะห์ชาวเขานะครับเป็นวัดที่มีทิวทัศน์งดงามนะครับเนื่องในวรโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชเป็นปีที่50นะครับทางวัดได้มีโครงการก่อสร้างเจดีแก้วเฉลิมพระเกียรติไว้บนยอดเขานะครับด้านบนเป็นจุดชมวิวนะครับสามารถมองเห็นชุมชนทุ่งนาและแม่น้ำกกนะครับที่ไหลอยู่เบื้องล่างนะครับสำหรับ ประวัติของวัดท่าตอนนะครับเป็นวัดร้างมานานหลายร้อยปีนะครับมีเจดีเก่าชำรุดอยู่หนึ่งองค์นะครับล้อมรอบด้วยป่าหนาทึบนะครับแต่ก็ไม่ปรากฏว่าสร้างในสมัยใดนะครับตามตำนานนะครับสุวรรณดำแดงกล่าวว่ากลุ่มคนไทยที่อพยพเข้ามาอยู่ทางตอนกลางของเชียงใหม่นะครับประมาณหลังปีพศ1,700นะครับซึ่งเป็นผู้ที่นับถือ พุทธศาสนานะครับนักประวัติศาสตร์หลายท่านได้มีความเห็นว่าบริเวณลุ่มน้ําต่างๆเช่นแม่น้ํากกเป็นที่ตั้งของชุมชนนะครับมีวัฒนธรรมอยู่มาก่อนนะครับก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ในปีพศ1839ห่างจากวัดท่าตอนไปทางทิศตอนออกประมาณ6กิโลเมตรนะครับจากการค้นคว้าคําจารึกในฐานพระพุทธรูปเก่าที่สุดนะครับที่พบในเขตอําเภอแม่อาย หรือวัดศรีบุญเรืองนะครับจุลศักราช221นะครับพศ1403นะครับพระพุทธรูปทองสำริดโบราณที่พบตามวัดร้างในท้องนาและริมแม่น้ำฝางซึ่งวัดต่างๆในท้องที่เก็บรักษาไว้บางส่วนคนย้ายไปจังหวัดเชียงรายและส่วนกลางนะครับแสดงให้เห็นถึงร่องรอยแห่งความเ<ม>จริญรุ่งเรืองที่ผ่านมาหลายศตวรรษ ของถิ่นนี้ในอดีตนะครับพญาแมงรายเสด็จมาเสวยราชสมบัติในเมืองฝางก็ไม่ได้ปรากฏว่าพระองค์ทรงสร้างเมืองขึ้นมาใหม่นะครับฝางและอำเภอใกล้เคียงนะครับได้แก่เวียงชัยเวียงแข่เมืองงามนะครับก็ยังคงเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ก่อนนะครับในตำนานกล่าวว่าอันเมืองฝางนั้นเป็นเมืองที่สร้างมาแต่โบราณการหากแะ่พูดตามตำนาน ก็สร้างมาแต่สมัยพระเจ้าละวะจังการาชปฐมกรรษัตริย์ของราชวงศ์ลาวจกและต่อมาในสมัยพระเจ้ามังรายบ้านเมืองเดิมก็เกิดชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่ด้วยที่เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับพระเจ้ามังรายก็ได้บูรณะขึ้นอีกครั้งนะครับจากการสำรวจทางโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุของกรมศิลปากรน,นะครับพบว่า พระพุทธรูปทองสำริดโบราณซึ่งประดิษฐานอยู่ในวัดท่าตอนนะครับปางมารวิชัยประดับนั่ง5องค์ปางประทับยืน3าองค์เป็นศิลปะล้านนาเป็นพุทธศิลป์ซึ่งทรงคุณค่าในทางประวัติศาสตร์มีอายุ500-700ถึงปีมีคำจารึกที่ฐานพระพุทธรูปสององค์ปางมารวิชัยประทับนั่งองค์เล็กสุดนะครับ สร้างเมื่อจุลศักราช910หรือพศ2 0 9 2ปางประทับยืนอุ้มบาทบอกแต่เพียงชื่อผู้นำสร้างและผู้ร่วมทําบุญไม่บอกศักราชนะครับวัตทาตอนเป็นวัดประจำอำเภอตั้งอยู่บ้านท่าตอนตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นวัดที่มีทิวทัศน์งดงามตั้งอยู่บนไหล่เขาเรียงรายด้วยาศาสนวัตถุสิ่งก่อสร้าง มีพื้นที่ทอดยาวตามเชิงเขาเป็นชั้นๆรวม9ก้าชั้นมองเห็นได้แต่ไกลนะครับเมื่อท่านขึ้นไปบนวัดนะครับสามารถมองเห็นทัศนียภาพของอำเภอแม่อายและเทือกเขาต่างๆนะครับอย่างสวยงามสำหรับวัดท่าตอนนะครับเป็นพระรามหลวงนะครับชั้นตรีชนิดสามัญได้รับการยกย่องฐานะจากวัดราชเป็นพระอารามหลวงนะครับเมื่อวันที่11ตุลาคมพศ2534นะครับ ตั้งอยู่บนยอดเขาต่อเนื่องหลายลูกนะครับเป็นเขตอุทยานพุทธศาสนาและสำนักปฏิบัติธรรมนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาลาดชันนะครับมีที่ราบ,บริมแม่น้ำกกนะครับเบรินวหน้ามีมหาโพธิสัตว์กวนอิมและบริเวณลานวัดซึ่งมีพระบรมาธาตุรัชมังคลา,ารย์สมานฉันหรือพระเจดีย์แก้วประดิษฐานอยู่สำหรับ ที่ตั้งนะครับของวัดท่าตอนนะครับก็อยู่ในตำบลท่าตอนอําเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับสามารถเปิดให้เข้าชมตั้งแต่8ปดโมงเช้าถึง6กโมงเย็นนะครับการเดินทางไปวัดท่าตอนนะครับจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปวัดท่าตอนนะครับให้ใช้เส้นทาง107นะครับแม่ริมฝางนะครับเมื่อผ่านอำเภอต่างๆจนมาถึงอำเภอแม่อายนะครับขับ ต่อไปอีกประมาณ5กิโลครึ่งนะครับจะมีทางเข้าวัดอยู่ทางซ้ายมือนะครับหากมีเวลาเดินชมนะครับก็สามารถจะไล่ชมตามจุดต่างๆนะครับไปจนถึงชั้นที่9นะครับซึ่งสามารถเดินขึ้นไปชมพระเจดีย์แก้วนะครับซึ่งอบอกเลยว่าด้านบนนะครับสามารถมองเห็นวิวได้สวยงามมากนะครับยิ่งในตอนเช้าผมคิดว่า สามารถจะมองเห็นทัศนียภาพนะครับของอหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทิวเขารวมถึงอาจจะเห็นหมอกในตอนเช้านะครับในช่วงฤดูหนาวนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไรชาตามือไรชาเฉลยพงนะครับที่เชียงรายนะครับก็เป็นไร่ชาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งนานแล้วนะครับแต่เราก็เพิ่งจะได้มีโอกาสมาเยือนนะครับไรชาเฉยพงก็วันนี้มันสุกใช่ไหมแต่ก็คนเยอะอยู่นะส่วนมากเป็นทัวร์นะก็เป็น ได้ชาที่ใครมาเชียงรายก็จะมาแวะที่นี่นะครับได้ชาฉุยปงเราไปออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะไอเ,อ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 เนี้ยดันตือนเตือเตือนเนี่ยแล้วก็ไปรับอาหารจะมาเสิร์ฟให้เป็นอาหารเขาจะมาเสิร์ฟที่โต๊ะทาอาหารเขามาเสิร์ฟให้อารมณ์เหมือนกับ ไรชาโอซุล็อกนะครับที่เกาะเชจูนะฮะแบบเข้ามาตีมันคล้ายๆกันเลยนะครับก็เดี๋ยวรออาหารนะครับแล้วก็นั่งกินคืนนี้เราไปแม่สายนะครับเราจะไปนอนที่แม่สายกันนะครับเดี๋ยวรอชมความอร่อยของไรชาเฉยฟงนะครับมาแล้วครับเมนู ไร่ชาสวยคงนะครับมีอะไรบ้างอันนี้คือทาร์ตชาเขียวค่ะทาร์ตชาเขียวนะครับไม่ใช่ถาดชาเขียวนะอันนี้คือบานอฟฟี่ชาเขียวบานอฟฟี่ชาเขียวนะครับบานอฟฟี่ชาเขียวแล้วก็ชาเขียวลาเต้เย็นชาเขียวลาเต้เย็นนะครับแล้วก็อันนี้คือชาเขียวปั่นใส่ถั่วแดงด้วยนะคะชาเขียวปั่นใส่ถั่วแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ,รกิน <c oughs> ให้สมกับที่เราตั้งใจขับรถมา2,000กิโลนะครับเพื่อมากินชาชุยป่งนะฮะชาชุยป่งชาชุยป่งนะครับอร่อยกว่าชาตาม,มืออ่ะ แล้วพี่อยู่เนี่ยไล่ชาถุ่ยพงเลยนะอ๋ออยู่ท่าตอนเหรอเมื่อกี้พี่แวะวัดท่าตอนรู้ป่ะอ๋อก็อ๋อเมื่อกี้พี่แวะวัดท่าตอน แอมครามเยอรมันเยอมันแค่เปิดหนึ่งชาเขียวอร่อยมากครับเข้มข้นมากเลยเหมือนขนมเปียกปูนอะ่ะ <c oughs> เข้มข้นนี่นะครเหมือนขนมเปียกปูนเ,เหมือนนะเข้มนะ